แม่ไม่ให้มานอนด้วยค่ะเพราะว่ามานอนแล้วไม่ตื่น บอกเขาไปสิ หวานฉ่ำมาก
เฮ้ยขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับ
แรงเนาะ ไปส่งของขวัญให้ไปส่งของขวัญให้ผู้ชายกันหมดเลยแรงมาก แรงแรงจริงๆรับไม่ได้
น่ารักค่ะขอบคุณครับสูงร้อยแปดสิบครับพี่สูงร้อยแปดสิบครับ
ขออนุญาตหยุดทำปลาหนึ่งวันทำไมคะพรุ่งนี้หยุดเหรอ
หวานฉ่ำมากจ้า ก็น้องลีโอน่ารักค่ะ ย้ายมาสวัสดีครับวันนี้นะพี่พี่ <laughs> อุ้ยพี่ผมเข้าไลฟ์พี่คนดูสองพันห้าเลย
อะไร
ผมเข้าไลฟ์พี่คนดูสองพันห้าเลย
ก็คนเขาอยากมาดูเรารักกันน่ะแล้วเรารักกันหรือเปล่าล่ะ
รักครับ
ฮะ
รักครับ
ทำไมเสียงมันแค่แค่คาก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 แค่แค่อย่างนั้นน่ะ
เป็นยังไงอะพี่
ก็มันดูมันเหมือนเสียงมันชัดมากแค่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 อะไรอ่ะ รักผู้ชายที่มีแก้มอ่ะ
พี่อย่ามองผมนิ่งๆดิโอ้โห
อะไรนะ
พี่มองผมนิ่งๆอ่ะ
เอ้าไม่ให้มองแฟนแบบนี้แล้วให้มองแบบไหน
เนี่ยก็พี่มองเนี่ย รักผู้ชายที่มีแก้มอ่ะโอ้โหพี่พูด
รักผู้ชายที่ชื่อลีโออ่ะ
รักเหมือนกันครับ
รักอะไร
รักพี่ยังไงครับ
อืมกล้าเนาะ มีคนเขาบอกว่าพี่อ่ะชงให้เธอพูดเธอก็เลยพูดเธอพูดเองไม่เป็นเหรอ
ผมก็พูดเองอยู่แล้วครับ ย้ายมาดูน้องลีโอกันครับ
ทุกคนไม่มีใครส่งของขวัญให้หนูเลยอ่ะเขาไปส่งช่องลีโอกันหมดอ่ะหนูแพ้อะ
ขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับ
อยากเป็นจิ้งจกจังเลย
ทำไมอะพี่
จะได้ไปอยู่บนเพดานที่ห้องเธอ
อุ้ยอุ้ยขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ไปแต่ของขวัญของขวัญมันคงแบบมีค่ากว่าแฟนแหละ
อะไรพี่ก็เขาส่งพี่มาให้ผมอะ
ส่งอะไร
หมูเด้ง
<laughs> นีโอหยาบคายว่ะ
อะไรพี่ก็ก็หมูเด้งก็น่ารักไงพี่
โอ้เธอคิดว่าฉันเป็นหมูเด้งเหรอ
<laughs> อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีนะทุกคน
มุกนี้คิดนานไหม <laughs> ไม่ได้คิดนานเลยค่ะ แค่หยอดแค่หยอด แค่หยอดนิดนิด อุ๊ย
ดูสามพันสี่ร้อยคนนะครับ
อะไรนะ
สามพันสี่ร้อยคนพี่
โอ้โหดูเยอะกว่าฉันอีก ระหว่างสามพันสี่ร้อยกับฉันเลือกอะไร
เลือกพี่ยังไงครับ
อุ๊บ อุ๊บ
จะต้องเลือก
มีคนบอกว่ามีคนบอกว่าให้ฉันฮบ ฮบ
ฉะนั้นเนาะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ทุกคนครับ
ยายไปฝั่งนู้นกันหมดแล้ว มีคนบอกว่าเราคบกันหรือยัง
คบกันแล้วครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
คบแบบไหน
แบบแฟนไงพี่ หรือพี่อยากเป็นพี่น้อง
อ้าว
แล้วก็พี่ถามแบบเนี้ย ก็คบ
โกรธแล้วโกรธแล้วนะพูดแบบเนี้ย
หยอกพี่พูดเล่นพี่
เราเป็นอะไรกัน
เป็นแฟนครับ
โอ้ อุ๊บ อุ๊บ
ใช่
น้องเลยรำคาญ แรงมากอ่ะ พูดกับแฟนแรงตลอด
โอ้ไม่ใช่พี่
พูดกับแฟนให้มันเพราะๆบ้างก็ได้นะ
แล้วก็ผมเข้ามาผมก็หวัดดีแล้วอ่ะอันนั้นผมไม่พูดเพราะเหรอ
<laughs> อ๋อเพิ่งรู้ว่าคนเป็นแฟนกันเข้ามาถึงเขาหวัดดีกันเลยเหรอ ลาริโอ
เอามารยาทไงพี่
โอเค
หน้าคล้ายกันมาก
มีคนบอกว่าแฟนเคารพไม่เอา แฟนมันจะมาเคารพอะไรล่ะ
สวัสดีผู้ใหญ่ไง
ขอจับแก้มหน่อยได้ไหม
<laughs> ได้พี่
ยังมาให้จับหน่อยได้ไหม
ยิงทางไหนอะพี่
ทางนี้มาทางนี้
ทางนี้เหรอ
ไม่ใช่อีกข้างหนึ่ง
ชัดเจนหน้าเหมือนกันมากค่ะ
อ๋อเด็กมีมารยาทอ๋อขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะดิฉันผิดใช่ไหมอ๋อโอเค น่ารักไม่ไหว แล้วทำไมมันอยู่เฉยๆไม่ได้อ่ะโทรศัพท์อะ
จะจะล่วงพี่
มันไม่แน่นเหรอ
ไม่อะผมไม่ได้เอาใส่พี่ผมเอาแบบลองเฉยๆพี่
อืม ถ้าที่หนีบโทรศัพท์เป็นเหมือนความรักเราก็ดีเนาะ
ทำไมพี่
ก็มันจะได้เหนียวแน่นไง
แต่นี้มันหลุดง่ายนะพี่
ได้ก็มันไม่เหมือนกับความรักของเราไง เออถ้ามันเหมือนความรักของเรามันก็ไม่หลุดหรอก
สุดๆกลับมาอีกทีนะฮะ
ร้องเพลงร้องเพลงท่อนหนึ่งให้ฟังหน่อยดิเพลงเนี้ย
ร้องไม่เป็นพี่
อืมไม่เห็นร้องอยู่เลย
ทองหยิบทองหยอด อืม
ตัดภาพมาที่ที่หนีบมือถือผมพัง
ขาพี่พี่ของค้าง
มีคนถามว่าใครจีบใครคะ
พี่จีบผมก่อน
ลีโอฉันเป็นผู้หญิงนะทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
อ่ะผมก็พูดตามตรงไงพี่ผมไม่โกหกคนดู
พี่จีบเธอว่าไง ตอนที่พี่จีบเธอ
อะไรพี่
ตอนที่พี่จีบเธอพี่จีบเธอยังไง
ไม่รู้พี่ก็พี่ก็ <laughs> ให้ผมพูดเหรอ
ไม่เอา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 
ไหนแม้แล้วพี่ก็มาถามผม
พี่โอพูดแบบไม่ต้องคิดพี่จีบผมก่อน แล้วพี่จีบติดไหมเอาแค่พี่พี่แค่อยากรู้ว่าแล้วสุดท้ายแล้วพี่จีบติดไหม
ติดครับ
ฮะ
ติดครับ
เหรอแสดงว่าพี่ไม่นกใช่ไหม
ใช่พี่
เหรอผู้ชายเขารับรักพี่เหรอ
รับพี่
นะลีโอมั่นใจเหรอว่าผู้ชายเขารับรักพี่
มั่นใจพี่ ก็ผมเป็นคนรับเองไม่ให้มั่นใจได้ไง
อุ๊บ อุ้ย
อุ้ย
สอบพยานแล้วหนึ่ง
น้องตังหนี
ก็ผมเป็นคนรับเอง อิจฉาค่ารักกันเมื่อไหร่รักกันเมื่อไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่าตอนนี้ก็คือแบบหมดใจไปแล้วว่าหมายถึงว่าให้หมดใจไปแล้วว่า
อืม
รักกันตอนไหนไม่รู้รู้แค่ว่าตอนนี้ให้หมดใจไปแล้ว
ให้หมดใจก็อย่ารีบไปแล้วกันพี่
โอ๊ย จะรีบไปไหนจะให้พี่ไปไหน
ไม่รู้พี่
ฮะ
ไม่รู้ครับ
คนที่จะรีบไปคือพี่หรือคือลีโอ
พี่นั่นแหละ
พี่จะไปได้ไง ทำไมถึงคิดว่าพี่จะไป
ก็เดี๋ยวมาไวไปไวไงพี่
อันนั้นมันคนคนอันนั้นมันคนที่เธอเคยเจอค่ะไม่ใช่ดิฉันค่ะ
ผมจะรอดู
อีกแล้วเหรอคำว่าจะรอดูอีกแล้วเหรอ ฉันไปแน่ค่ะ ฉันไปแน่แต่ฉันจะไปที่เดียวเท่านั้น เขาไม้แก้ว
พรุ่งนี้เรียวมีเรียนไหมครับมีครับหน้าคล้ายกันมาก
สาวกัดเงา รักง่ายรักง่ายหน่ายเร็วอ่ะไปถามช่องนู้นเถอะค่ะ
ขอบคุณที่ตามใหม่ทุกคนนะครับ
เรามันก็เรามันก็แบบไม่ใช่วัยรุ่นแล้วเนาะจะสู้สาวๆสวยๆแถวเขาไม้แก้วได้เหรอ
อ้าวก็ผมเลือกพี่แล้วอ่ะ
อะไรนะ
ก็ผมเลือกพี่แล้วอ่ะ
เอาเลือกพี่แล้วจะเปลี่ยนหรือเปล่าล่ะ
ไม่พี่พี่จะเอาเขามาพูดทำไม
แล้วถ้ามี อะไรนะ
พี่จะเอาเขามาพูดทำไมก็ผมเลือกพี่แล้วอ่ะ
แล้วถ้ามีคนจีบใหม่อีกล่ะ
ก็ไม่คุยพี่ก็ผมมีพี่แล้ว อืม ขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับ
เลือกแล้วเลือกเลยนะ
ครับ
มันมันเปลี่ยนเหมือนปืนร้านค้าร้านนั้นไม่ได้นะ
พอพี่พอพอผมอายเขา อยู่อยู่จังหวัดอะไรชลบุรีครับ หวานจัง
สมมติถ้ามีคนพิมพ์ข้อความไปหาแล้วบอกว่าลีโอเลิกกับแพรรี่เถอะลีโอจะตอบว่าไง
ผมก็ไม่ตอบพี่ใน TikTok มีเพียบภาพ
มีอะไรนะ
มีคนบีมมาอย่างเนี้ยเพียบภาพผมยังไม่ตอบเลย
เพียบภาพ <laughs> อะไรคือเพียบภาพ
ก็แบบเยอะอะพี่
เหรอ พิมพ์มาหาเหรอใน TikTok กันเหรอ
ใช่ครับ
แล้วไม่ตอบใครเลยเหรอ
ครับโอ้กล้องไปนั่นเอง
เธอเดี๋ยวครั้งหน้าฉันซื้อแบบอันที่ตั้งต่างหากไปให้เธอเถอะตั้งกับอันที่ตั้งไฟใช่ไหม
ครับ
เออมันไม่ค่อยดีหรอกไอหัวต้องอยู่ตรงไฟใช่ไหม เออมันชอบแบบ อ๋อเพียบภาพเท่ากับเยอะแยะอ๋อขอโทษค่ะอ๋อเหรอเพียบภาพแปลว่าเยอะแยะ
สวัสดีคนดูสามพันเจ็ดร้อยคนนะครับ
ลีโอคิดว่าแฟนตัวเองขี้หึงไหม
ก็หึงนะพี่
เหรอ
ครับ
แล้วเขาขี้หึงเหรอเขาหึงเธอเหรอ
ครับ
เนี่ยอะไรล่ะ น้องน่ารักพูดตรงๆดี มีคนไปพิมพ์ไม่ดีในช่องน้องลีโอคนไหนพิมพ์ไม่น่ารักลีโอก็ต้องเอาลงหลุมไปบ้างนะ
โอเคพี่ผมกดไม่ทันพี่
เออเอาลงหลุมไปก็อย่าให้พื้นที่ เราจะได้แบบไม่ไม่เสียสุขภาพจิต
จังหวัดชลบุรีครับพี่หน้าคล้ายกันเลย สวัสดีน้องชายสวัสดีครับพี่ชาย
พี เค เกมนี้ชนะได้อะไรถ้าลีโอชนะลีโอได้เป็นแฟนพี่แต่ถ้าพี่ชนะพี่เป็นแฟนลีโอ
อืม
โอเคไหม
โอเคพี่
ตามนี้นะ
อ้าวแล้วตอนนี้อ่ะพี่
ฮะ
แล้วตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้ก็เป็นอยู่ไง
อืม น่ารักคนครับ
มีคนถามว่าแล้วลีโอขี้หึงไหม
ขี้หึงครับ
หึงอะไรไม่เคยเห็นหึงอะไรพี่เลย
พี่มัวแล้ว
นะ
พี่มัวแล้ว
เอาหึงตอนไหนอ่ะ
ทุกตอนนะพี่
เหรอมั่นใจเหรอ
ครับ
เออ มีคนถามเท่ากับมีคนถามจริงๆเอ้าคุณก็ดูสิ อืม มีคนมาจีบแพรรี่เยอะไม่เคยมีค่ะ
อย่ารอคนดูนะ
เราคนดูอะไรดีโอทุกวันนี้ฉันจะ พี เค ฉันยังไม่เคยขึ้น พี เค กับผู้ชายเลย
อืม
ฉันรักแฟนฉันมากจนฉันไม่ พี เค กับผู้ชายเลยนะเดี๋ยวนี้ เชื่อไหมว่าฉันรักเธอมากขนาดไหน
ครับ
สเปคคุณแพรแบบไหนก็แบบช่องเนี้ยค่ะช่องข้างๆเนี่ยสเปคเลยทุกตรง
หมดขึ้นแล้วแม่
หน้าหวานหวาน หนวดหนวดอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาพีเคกับเจจอนเหรอ
เลียวน่ารัก โอ้โหทำไมคนดูเยอะจัง
คนดูเท่าไหร่
สามพันสามพันเจ็ดแล้วพี่
โอ้โหตลกดูเยอะกว่าพี่อีกเหรอ
หรือของครับพี่พี่ของครับ
ทุกคนขอบคุณสำหรับของขวัญ ไปให้ของขวัญน้องดีกว่าเอ้า
อันนี้จะคำว่าเพียบภาพโยเรียนเกี่ยวอะไรเรียนโลจิสติกครับพี่
มีคนถามว่าชอบพี่แพรรี่ตรงไหนคะ
ชอบทุกตรงครับ
ไอ้ยี่ตาทำไม ไอ้ยี่ตาทำไมจริงใจไหมเนี่ย
จริงใจพี่เอาถ้าผมไม่ชอบผมจะมาคุยกับพี่ทำไม
เออ ทุกอย่างจะถูกใช้เป็นพยานในชั้นศาลนะคะ
กินน้ำอะไรคะน้ำโค้กพี่ โอ้ยขอบคุณดาวกุหลาบครับพี่ของครับ
ลงจบ
หน้าคล้ายกันเลยค่ะน่ารักอิจฉาเลย เจอกันในไลฟ์นี่แหละครับพี่ผมก็ไลฟ์แบบนี้แหละ
มีคนบอกว่าพยานเยอะนะลีโอ
ครับ อืม นี่โอ้ยขอบคุณครับพี่พี่ขอบคุณครับ
มงสามอยู่ช่องนี้ ทุกคนทุกคนก็มีความรักที่ดีได้ทุกคนก็ไปหาความรักที่ดีๆสิ
น่ารักจัง
มี มีแต่คนอิจฉาพี่อ่ะลีโอเห็นนะยังมีคนทำคลิปด้วยอ่ะ
เห็นแล้วพี่
เห็นปะตลกมากเลย ที่เห็นแล้วว่าที่เขานอนอยู่เห็นปะ
นอนอยู่คลิปไหนอะพี่
ที่เขาบอกว่าเขาอยากได้แฟนแพรรี่อ่ะเห็นปะ
นอนอยู่
นี่นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเขาตลกมาก เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
ไม่ตามใหม่ทุกคนนะครับ ไลฟ์นานยังคะได้สักพักแล้วครับพี่
น่ารักอ่ะ
นี่นี่
อะไรของมึง
ดูดูมีคนมีคนพูดถึงเธอลีโอแต่เป็นคลิปที่ดีนะอันนี้อันนี้เป็นคลิปน่ารัก มัน
อะไรของมึง
น่ารักอ่ะ
มึงเป็นอะไรอ่ะ
อยากเป็นผัวนะแบบนี้
ใครอะไพวันน่ะเหรอ
ไม่
แพรรี่อะเหรอ
อยากเป็นแฟน
เฮ้ยเฮ้ยทำไมผมไม่เห็นเลยอ่ะพี่
กูไม่ชอบผัวเขา
ผัวนะ ไปเลยอ่ะ
คนไหนวะ มึงชอบเขา
ผัวหนุ่มๆก็ได้อย่างนี้แหละ
เหรอแล้วมึงไม่ส่งดอกกุหลาบไปก่อนล่ะ
ไม่มีตังค์
อืมแล้วมึงสู้แพรรี่ไม่ได้
เป็นไง
เขาน่ารักดี
เออตาหาง ตอนนี้ฉันก็เป็นแบบในคลิป
อะไรนะ
มาพี่มีคนเม้นพี่
ว่า
ตอนนี้ตอนนี้ฉันก็เป็นแบบในคลิป
อยู่ในไลน์นี้แหละ ง่วงแต่อยากดูต่อเอ้าก็ไปนอนสิคะ
ไม่เคยติดตามรูปให้เท่าเลยคู่นี้ของครับพี่ อืม
อู้ช่องนู้นคนส่งของขวัญเยอะอ่ะ แล้วช่องหนูไม่มีคนส่งเลยอ่ะ
ผมครับพี่พี่ผมครับ รู้จักกันได้ไงคะ เจอกันในไลน์นี่แหละพี่ คุณแม่ทำบุญด้วยเลยริวน่ารัก
ไม่ไม่น่ารักพี่จะรักเหรอ
อะไรนะพี่
ถ้าเธอไม่น่ารักพี่จะรักเหรอ
หน้าคล้ายกันเลยค่ะ
หวาน <laughs> น้ำหยดลงหินทุกวัน
หยอดเก่งจะคอย support เสมอค่ะครับขอบคุณครับพี่
ทุกคนน้ำหยดลงหินทุกวันอืม
หนึ่งเตือนคนเรา
น้ำหยดลงหินทุกวันหินบอกเป็นพี่น้องเป็นพี่น้องเหรอ
ไม่ใช่พี่
เอาเราเป็นอะไรอ่ะ
เป็นแฟนครับ
เป็นแฟนค่ะหินบอกเป็นแฟนได้ยินไหมเปิดลำโพงให้มันดังๆด้วยเวลาเวลาพิมพ์มาเปิดลำโพง เปิดลำโพงให้มันดังๆ อืม คำถามล็อกมง มีคนบอกว่าอยากเห็นลีโอเรียกพี่แพรรี่ว่าที่รักสักครั้ง
ผมเขินนะพี่แบบนั้นน่ะ
เขาเขินเขาเขิน เอาพูดเบาๆก็ได้อะแบบที่เบาๆที่สุดแบบแบบไม่มีใครได้ยิน
เดี๋ยวพี่ผมเขิน
อ่ะเขาเขินทุกคนเขาเขินผู้ชายเขินอย่าไปบังคับจิตใจเขามากเลยค่ะทุกคน ไม่ใช่เมื่อกี้มีคนคอมเมนต์ไง
ไม่มีเลยสามพันคน
อ่ะงั้นงั้นพี่เรียกเธอก็ได้ที่รักคะ
ครับ
เออโอเคจบ จบดิฉันเป็นฝ่ายเรียกก็ได้ค่ะอ่ะ จบ เขาเอาไปเรียกกันสองคน ฉันดูฉันอยากเขิน ไม่มีเลยสี่พันคน สี่พันคนแล้วเหรอ เดี๋ยวคนดูเท่าไหร่
สองพันเก้าครับ
โอ้คนดูเยอะ มีคนถามว่าเขินทำไมคนเยอะแยะ
<laughs> มีคนเยอะยิ่งเขินพี่
แมรี่ขอบคุณสำหรับหมูเด้งนะคะ
หมอนที่บ้านขาดหมดแล้ว <laughs> นิวอยู่ป่ะครับไม่อยู่ครับ
หนีไปช่องนู้นกันหมดแล้วดิพวกเธอ น้องพูดเพราะมากตัวจริงนางก็พูดเพราะนะคะ
อืม เมื่อวานข้าวอร่อยไหมอร่อยครับ
ข้าวอร่อยแต่น้อยกว่าพี่
จริงหรือเปล่าพี่ หน้าเหมือนกันมาก
<coughs> หมายถึงว่าน้อยกว่าคำพูดของดิฉันที่ดิฉันหยอดนาง โอ๊ยพวกเราก็อย่าไปคิดลึกสิ อืม อยากให้มีช่วงโปรสักสามปีได้เลยค่ะดิฉันจัดให้ดิฉันคบใครดิฉันรักใครดิฉันก็แบบมีโปรตลอดดิฉันรักเอยเตยหอมตลอดค่ะดิฉันไม่เคยหมดโปรความรักดิฉันไม่เคยหมดโปรก็รอดูได้ แต่ถ้าผู้ชายเขาหมดใจก็ไม่แน่เหมือนกัน ผู้ชายเขาจะหมดใจหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่หมดหรอกพี่
อืม
ไม่หมดหรอก
เหมือนน้ำในแก้วใช่ไหมที่เติมอยู่เรื่อยๆอ่ะ ฮะ
ลงใจเลย
เหมือนน้ำอยู่ในเหมือนน้ำในแก้วใช่ไหมที่เติมอยู่เรื่อย
คู่นี้น่ารักจัง หน้าเหมือนกันเลย เรื่องงานและกลับบ้านก่อนนะขอรถขับรถดีๆครับพี่
ๆลงคลิปบ่อยๆนะคะก็ดิฉันดิฉันจะพยายามไปหาแฟน สักถ้าถ้าแบบถ้าแบบ อ่ะถ้าเป็นไปได้ก็สัก เดือนละสองครั้งอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเขาอยากเจอเราหรือเปล่าก็ไม่รู้
อยากเจอพี่
จริงเหรอ
จริงครับ
จากใจหรือเปล่า
จากใจครับ ถ้า skinhead นี่แฝดเลยค่ะ
อยากอยากอยากเห็นรูปลีโอตัน skinhead ไหม อะไรวะโดนค้อนเหรอ
ไปเติมสีไหมครับไปเติมมาแล้วครับ
ขายกาแฟวันไหนรอเลยค่ะ เสียงอะไรอ่ะ
อะไรพี่
เสียงอะไร
เสียงอะไรพี่
เสียงแชทเหรอ
อ๋อเสียงแชทกลุ่มพี่
อืม
นี่
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยแค่ถามเฉย
ก็บอกเฉยๆไงพี่
ๆยังไม่ทันว่าอะไรเลย